สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> หาปลาวันนี้ได้ปลาแล้วก็เข้าบ้านแล้วเนี่ย วันนี้ไม่มีคลื่นไม่มีลม สงบคลื่นสงบเลยราบเรียบเลยวันนี้ <laughs> ชมทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติทั้งที่เกาะยาว <laughs> เราอาชีพทำมาหากิน หาปลากระตาปลาจิ้งช่างอยู่ทุกมื้อทุกวัน เกาะก็สวยงามเนี่ยของเราเนี่ยเกาะเนี่ยมันน้ำทะเลรอบเลย ก็เรียกว่าอำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงาของเรา เนี่ยได้ปลา 190 กว่าทายวะเนี่ย <laughs> ทำมาหากิน ที่หมึก ลูกหมึกเก็บได้จากปลาอวนนะ ลูกหมึกอย่างเงี้ยไปทอดอร่อย เวลานั้นเราเก็บได้ที่ในปลา เราตักปลาเราเลือกอะ เนี่ยวันนี้ได้ 190 ถั่วถ่ายวันนี้ได้ไม่มาก <laughs> ก็ขอสวัสดี ขอสวัสดีมาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ